สวัสดีครับช่อง L Review นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะฮะ Coldsteel อะไรเนี่ย Urban Edge นะครับ ตัวนี้เป็นมีด Push Dagger นะครับ เป็นขนาดเล็กๆเนาะของ Coldsteel นะครับ โดยวัสดุใบมีดเนี่ยก็จะเป็น เอ ยู เอส แปด เอ นะครับ ซึ่งก็เป็นเหล็กที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ออนซ์นะ ความยาวตลอดทั้งเล่มอยู่ที่ สี่ นิ้วครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ สอง นิ้วครึ่ง แล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สามมิลลิเมตรครับ ส่วนด้ามจับจะอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วครึ่งเนาะ ซองจะเป็น คลาย X นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ นี่ พอเปิดเข้ามาในกล่องนะครับ เราก็จะมีสติกเกอร์ของ ดี ดี Knife นะครับ เพราะว่าผมซื้อมาจาก ดี ดี Knife นะ แล้วก็มีสร้อยไข่มุกนะครับ แล้วก็จะมีดอยู่ในซองแบบนี้เลยนะฮะ เอาออกมา ที่ซองก็จะเขียนเป็น คลาย X นะครับ ถ้าเทียบกับมือผม มือผมค่อนข้างใหญ่นะ มีดจะอยู่ประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้เนี่ยเขาตั้งใจทำมาให้เป็นมีดห้อยคอนะครับ แล้วที่เขาไม่ใช้เชือกพาราคอร์ดนะครับ แต่ใช้เป็นสร้อยไข่มุกแทนนะฮะ ก็เพื่อเวลาที่เราโดนอ่าจับกระตุกคอนะครับ ถ้าเป็นพาราคอร์ดเนี่ยมันจะไม่ขาดเนาะ มันอาจจะรัดคอเราได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสร้อยไข่มุกเนี่ยมันจะขาดทำให้ไม่เป็นอันตรายต่อเรา แล้วก็ซองคาย X นะครับ ก็นี่จะมีเป็นหมุดตาไก่นะครับ ทำสีดำมาค่อนข้างดุเลยทีเดียวนะ ดึงออกมาจะค่อนข้างแน่นนะครับ ไม่มีเสียงเลยนะ ไม่มีเสียงไม่มีการโยกก็แก๊กก็แก๊กเลยนะครับ ดึงออกมาปุ๊บตรงๆแบบนี้นะฮะ ตัวด้ามจะเป็นยางนะครับ นิ่มๆจับถนัดมือดีมากเลยนะ เพราะว่าก็จะเป็นลายคล้ายๆ แบบลายกันลื่นแบบนี้นะครับ คล้ายๆลายด้ามปืนนะฮะ อ่า โค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นลายพีระมิดนะฮะ นี่ ด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนเป็น Coldsteel นะครับ เอ ยู เอส แปด นะครับ Made in ไต้หวันนะ ด้านหน้าก็จะเขียนเป็น Urban Edge ครับ ตัวนี้เป็นคมเรียบทั้งสองด้านเลยนะครับ จะมีทั้งรุ่นคมเรียบแล้วก็คมหยักหนึ่งด้าน คมหยักสองด้านเนาะประมาณนี้นะครับ ถ้าเทียบกับมือแล้วก็จะประมาณนี้ครับ พกซ่อนค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็อันนี้ผมยังไม่เคยลองคมเนาะ ไม่กล้าลองคมนะครับ มองข้างล่างจะคล้ายๆกับเตารีดเหมือนกันนะ นี่ นี่เป็นมีดชกมีดป้องกันตัวที่ราคานะครับ อยู่ที่ประมาณสักพันนิดๆนะครับ ผมถือว่าเป็นมีดที่ค่อนข้างคุ้มกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็หลังจากรีวิวเสร็จนะครับ ผมคิดว่าผมจะปล่อยแหละ เพราะว่าผมซื้อมานานแล้วนะครับ ตอนนั้นหลงไหลมาก ชอบมีดชกมาก ด้วยความที่เป็นคนไทยเนาะ เราเกิดมาเราเห็นมวยไทยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับ เราฝึกเตะ ฝึกต่อย ฝึกเข่า ฝึกศอกนะครับ แล้วก็มีดพวกนี้มันค่อนข้าง มันค่อนข้างดี เวลาจับใส่มือแล้วก็เนี่ยมันยาวประมาณเนี้ยกำลังดีนะครับ กำลังดีเลย มันจะไม่ต้องออกลีลาให้มันสวยงามเหมือนพวกมีดคารัมบิดอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ไม่หลุดมือง่ายนะครับ เหมือนพวก มีดพับ มีด fixed blade ทั่วๆไปนะครับ นี่ สร้อยอันนี้ก็ยังไม่เคยแกะออกมาจากซองเลยนะครับ เอามาเพราะว่าความแบบอยากได้แหละตอนนั้นน่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าอยากจะลองเล่มอื่นบ้าง อยากจะลองขนาดที่ใหญ่กว่านี้ได้บ้างนะครับ อยากจะลองเป็น safe maker อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เวลาจับนะครับ ดึงมาก็จะประมาณนี้ อ่า หรือว่าจับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ขนาดเล็กนะครับ ซ่อนง่ายอะไรง่าย เน้นใช้ป้องกันตัวนะสำหรับคนที่อยากจะใช้นะครับ แต่ผมยังไม่เคยเอามันออกมาจากกระเป๋าเลย จริงๆมันนอนอยู่ในกล่องมากกว่าที่ มากกว่าที่จะอยู่ข้างนอกด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ถ้าใครสนใจลองหาซื้อดูนะ แต่ที่ ดี ดี ไนฟ์ ตอนนี้ก็เห็นว่าหมดแล้วนะครับ ชึบ แล้วพบกันใหม่นะครับ